วันนี้เราจะเสนอคำว่า แซ้ง
แซง
แซงแซงแซงซองแซง
โอ้ท้องแตกไปอีก
อย่ามาทำให้ฉันนั้นทรงเซ็งอย่าเสแสร้งเพราะฉันนั้นไม่เบลอ
คุณปุ๊กไม่อยู่ เราก็เลยไม่มีเชฟ
เย่ ยัง
เดี๋ยว มันอร่อยแล้วอยู่เพ่มันเนาะ เจ้าไปแซงน้ำมาก่อนบอกอยู่เพ่
อ๋อน่าจะลอยกาแฟ
ไป แซงน้ำอ่ะ
ล้าง
คือไม่ต้องล้างแค่ไปแซงน้ำก็พอ
อะไรคือแซง
วันนี้เราจะเสนอคำว่า แซ้ง
อะไรว่าแซงแซง
แซง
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 แซงคือการ
แซงน้ำคือการ ใส่น้ำไปอีกเดียว อีกเดียวนะถ้าน้ำมากแบบนี้
อืม อืม
การกระทำแบบนี้ก็เรียกว่า
เขย่า
โต๊ะอันนี้ก็เรียกว่าเย้า
ยิ่งเย้ายิ่งร้อยเย้าด้วยกันยิ่งเย้านานๆมันยิ่งร้อย
ถ้า น้ำนิดเดียวก็จะเรียกว่า
แซง
ไปแซงน้ำให้ไม่ได้ว่า
อ๋อให้ข้ามสกปรกออก
นิดเดียวพอนี่เหนือไหม
อ๋อไม่ต้องใช้น้ำเยอะ
นี่ไป ไม่ต้องใช้น้ำมาก
อืม
ก็เรียกว่าแซงน้ำแต่ว่าถ้าสองประโยคถ้าใช้สองคำความหมายเปลี่ยนทันที
อืม
อารมณ์ไม่ดีเลย
อารมณ์ไม่ดีเลย
คือแซงแซงคือเปลี่ยนนะคือแซงอันนี้คือ
เย่
เรียกอีกอย่างว่าซองแซง
โอ้ท้องแตกไปอีก
เมื่อไหร่แบบไอ้ยาวันนี้เหนื่อยนี่เหนื่อย
เป็นซองซองแซงแซง
ซองแซงแล้ววันนี้
อ๋อซองแซงแล้ว
ตื่นเช้าแบบไอ้ยาวันนี้มันเหลือคืนไม่ได้นอนเลยตื่นเพราะรู้อาการแบบว่าซองแซงแล้ว
สลืมสลือหรือว่าไม่อารมณ์ไม่ดี
ไม่อยากจะอารมณ์แบบหงุดหงิดแบบ
อ๋อ หงุดหงิดนอนไม่พอ
ซองแซงนะ
หนหวย บ้านคอยกับสิแบบ เฮ้ยมาบอกให้มันหนหวย ลงมาแบบ ไปไกลๆแบบอยู่ผู้เดียว
ซองแซง วันนี้ทำไมเธออยู่ซองแซงเอ้ยเธออยู่หงุดหงิดจังเธอดูอารมณ์ไม่ดีจังเลย
อ๋อเธอดูหงุดหงิดอารมณ์ไม่ดีเธอดูซองแซงยังซองแซงอ่ะ
สวัสดีซองแซงอ่ะ
อย่ามาทำให้ฉันนั้นทรงเซ็งอย่าเสแสร้งเพราะฉันนั้นไม่เบลอ ไม่ลงคำพูดของเธอหรอกนะ